วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับในเทศกาลกินเจ ผมไปดูบรรยากาศที่ตลาดสดเทศบาลหนึ่ง ในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ก็พบว่าเริ่มมีความคึกคักนะครับ ชาวไทยเชื้อสายจีนและชาวขอนแก่น ที่นิยมรับประทานอาหารเจ ต่างก็มารอเข้าคิว เพื่อที่จะซื้ออาหารเจกลับบ้านนะครับ ผมได้สอบถามแม่ค้าขายอาหารเจในตลาดสดเทศบาลหนึ่งนครขอนแก่น ก็บอกว่า ปีนี้ก็พอขายได้ แม้ว่าภาวะเศรษฐกิจจะซบเซา จากปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ประกอบกับในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นโดยเฉพาะบริเวณรอบนอก ได้มีน้ำท่วมทำให้พืชผักต่างๆนั้นปรับราคาขึ้นบ้างก็ตาม
เมื่อวานนี้เป็นวันล้างท้องรู้สึกจะเงียบ แต่วันนี้คึกคัก เริ่มคึกคักขึ้นค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าภาวะเศรษฐกิจแล้วก็โควิดด้วย คนก็อาจจะมาแป๊บๆ แล้วก็รีบกลับบ้าน ค่ะ ถ้าถามว่ากับทุกปี อ่า work ไหม ปีนี้รู้สึกจะ ก่อยไปนิดนึง เงียบไปหน่อยนึงค่ะ แต่ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่สำหรับ ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้กับโรคระบาดแบบนี้ค่ะ
ก็มาเรื่อยๆค่ะ พอได้อยู่ค่ะ มาวันนี้วันพระด้วยค่ะ ก็ลูกค้ามาเยอะอยู่ เริ่มล้างท้องกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
ก็ดีก็ดูคึกคักอยู่ค่ะ แต่ก็ยังไม่เท่าที่ควรค่ะ ต้องรออีกวันสองวันดูค่ะ แต่กับข้าวสำเร็จขายดี กับข้าวปรุงสำเร็จขายดี
สำหรับการกินเจนะครับ ทุกคนก็จะงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ หันมาบำเพ็ญศีล งดเว้นอาหารคาว เพื่อเป็นการสมาทานศีล คือเว้นจากการเอาชีวิตของสัตว์ มาบำรุงชีวิตของตน เว้นจากการเอาชีวิตของสัตว์มาเพิ่มเลือดของตน เว้นจากการเอาชีวิตของสัตว์มาเพิ่มเนื้อของตน จะมีการรักษาศีลปฏิบัติธรรมให้บริสุทธิ์ทั้งกายวาจาและใจนั่นเองนะครับ
ทำให้สุขภาพดีแล้วก็ไม่สร้างเจ้ากรรมนายเวรรายเก่า แล้วก็ลบล้างเจ้าไม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรรายใหม่ ลบล้างเจ้ากรรมนายเวรรายเก่า สุขภาพเราดีด้วยค่ะพ้นพ้นพ้นโควิดด้วยนะ เราไม่ไม่ไม่กินเนื้อสัตว์ เราไม่กินเนื้อเขา
ซึ่งเทศกาลกินเจนะครับก็จะมีไปจนถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ
ประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะคะ ลูกสาวหยิบส่งให้หน่อยลูก